กลายเป็นประเด็นจนได้เมื่อหนุ่มโตโน่กับสาววิววรรณรสต่างฝ่ายต่างเลิกติดตาม twitter ของกันและกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะทั้งคู่มีปัญหาจนถึงขั้นทะเลาะกันหรือเปล่า ต้องไปฟังโตโน่เคลียร์ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับไม่ไม่ไม่ได้มีสาระอะไรสำคัญไอ้ twitter เนี่ยเราจะ follow หรือว่า unfollow ใครก็ได้ งงว่ามันจะเอามา เป็นเป็นประเด็นแล้วก็เป็นข่าวทำไม เพราะว่าเออวิวกับผมก็เป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็ร่วมงานกันนะครับอยู่ในบ้านหลังเดียวกันคือ Exact เขาเป็นน้องเป็นเพื่อนที่น่ารัก
แต่เขาค่อนข้างที่จะให้สัมภาษณ์ค่อนข้างแบบอารมณ์แบบรุนแรงนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าเขาเป็นคน
ใครครับ
unfollow โตโน่ก่อนนะไม่ใช่โตโน่ unfollow
ไม่รู้ครับเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีจากเรื่องอื่นหรือเปล่า
เขาบอกว่าให้เหตุผลว่าที่ unfollow เราเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยอัปเดตสถานะอะไรอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เพื่อนเยอะก็เลย
ไม่รู้ครับของผมของผมไม่ไม่ ผมไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจ เขาเป็นเพื่อนผมครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์อะไรก็คุยกันได้ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมก็คิดว่า แต่ผมคิดว่าวิวรู้อะครับ คิดว่าวิวรู้ว่าอะไรเป็นอะไร